สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีเอาลิงก์ไลน์ของเราด้วยวิธีง่ายๆนะคะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการนะคะ แขกฝากกดติดตามที่ช่องแล้วก็กดหัวใจด้วยนะคะ
วิธีเอาลิงก์นะคะ เราก็เข้ามาที่ไลน์ของเราเองนะคะ เอาลิงก์ไลน์ของเราเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็กดที่หน้าหลักค่ะ แล้วเราจะมาเจอตัวเองแบบนี้ แล้วกดที่เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็กดที่เชิญนะคะ แล้วก็เลือกที่ SMS นะคะ แล้วเลือกอะไรก็ได้1คนนะคะ เลือกใครก็ได้1คนนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูก หลังจากนั้นกดเชิญค่ะ แต่เราจะไม่เชิญนะคะ แล้วเลือกข้อความค่ะ แล้วเราก็จะเจอตรงนี้ค่ะ เราคัดลอกเอาเฉพาะตรงนี้นะคะ กดแช่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กดคัดลอกนะคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็เอาไปแปะลิงก์ที่เราต้องการหรือสร้างโน้ตขึ้นมาเพื่อเก็บไว้เลยนะคะทุกคน สร้างโน้ตตรงนี้ขึ้นมาก็ได้นะคะ โหลดเอาที่ Play Store นะคะ แล้วก็บวกเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็กดแท็ก แล้วก็วางลิงก์ของเราไว้นะคะ เก็บไปใช้งานได้เลยค่ะ